ฮัลโหลวันนี้เรามาอยู่กับวรากรณ์ ทรัพย์ศิรินะครับ เราจะเล่าเรื่องจากเกมที่เราเล่นนะ supersus นั่นแหละ ยังไม่ตัดต่อเลยนะ จากหนึ่งเพื่อนเราที่เป็นคนเนี้ยรวยๆอ่ะบอกว่าเป็นวิศวะ ไอสีนะสีขาวอ่ะก็เป็นกันไม่ใช่สีนะสีขาวสีขาวขาวอีกคนนึงน่าจะเป็นวิวะคนเนี้ยเห็นไหมแถมด่าด้วยแถมด่าด้วยเราก็เคลียร์ว่าเฮ้ยเพื่อนเราไม่ได้ปาดแล้วก็ไม่ได้ปลอมด้วยส่วนอีกคนนึงบอกว่าบัวชมพูบัวชมพูอีกแล้วเนี่ยบัวชมพูมาอีกแล้วมันอะไรไม่รู้อ่ะแต่ต่อมาเพื่อนเราก็นะบอกว่าโชว์แล้วเนี่ยโชว์แล้วเนี่ยโชว์แล้วพี่เราพูดแล้วเราโชว์แล้วเพื่อนอีกคนนึงก็บอกว่า ไม่ใช่ มันเป็นอีกเนี่ยคนนี้คนไหนนะฮะว่าบอกเราอีกบอกเราอีกบอกว่า ถ้าไม่เชื่อเจอท้ายเกมก็คือตอนจบเกมอ่ะมันบอกว่า ไอ้ที่ชมพู ไอ้ที่มันด่าเลยอ่ะเพื่อนอีกคนนึงอ่ะก็มาสอนพอท้ายเกมพูดในใจว่าโง่มันด่าว่า ไอ้เหี้ยชมพูพ่อแม่มาสั่งสอนหรือไงเนี้ยก็คือการเล่าเรื่องนี้ไม่มีความหมายอะไรเลยนะจ้ะก่อนนะไหนวะว่ามีหน่อยมีมาลาแล้ววะระยาดมารยาทมาลามาลามาลาไม่ต้องเขียนแม่งละเพราะว่าพูดดีๆดีกว่า เขียนเขียนเขียนดีๆอย่าส่งดิโอเคได้แล้วได้แล้ว คือคำถามนี่ เราต้อง